สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแพรนะคะ วันนี้นะคะแพรก็อยู่ที่ศูนย์ Ford Auto Gallery นะคะ สาขาปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะแพรจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมรถ Ford Ranger XLT ตัวนี้กันค่ะ สองจุดสอง เลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สี่ ประตูด้วยกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อยากไปพบแล้วใช่ไหมคะ ไปพบกันเลยค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะพาไปชมด้านหน้ารถก่อนนะคะ รถตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าชุดแต่งนะคะ รอบคันเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะพาไปชมด้านหน้ากันก่อนค่ะ ด้านหน้านะคะที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นะคะ
ต้องขาย
ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของรถมากๆเลยค่ะ ก็คือเป็นรูปแรดนะคะ ให้เห็นถึงความอดทนบึกบึนมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของรถตัวนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัวอักษรของ Ford นั่นเองค่ะอ่าสวยสวยเลยใช่ไหมคะ เปิดไฟโชว์กันด้วยค่ะ ค่ะมาถึงตรงไฟนะคะ ไฟตัวนี้นะคะ ไฟข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟที่เราเรียกว่าไฟหน้ามัสแตงนะคะ อันนี้เนี่ยรถตัวนี้เนี่ยลูกค้านะคะที่ออกรถกับเรานะคะ เลือกเป็นรถเลือกเป็นไฟหน้านะคะ สีฟ้านั่นเองค่ะ คือเป็นเอกลักษณ์ของกับลูกค้ามากๆเลยค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเรียกว่า Spider F หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ สวยใช่ไหมล่ะคะค่ะก็มาถึงด้านข้างรถแล้วนะคะ ด้านบนนะคะก็คือราวหลังคารถนั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะตากล้องขาแพนหน่อยค่ะ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกันสาดของรถนั่นเองค่ะ ฟิล์มนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ มาถึงโซนที่จับรถนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นไงคะ เปิดง่ายไหมล่ะคะ นี่ เปิดแป๊บเดียวได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูภายในรถนะคะ นี่ภายในรถ เดี๋ยวจะพามาดูนั่งสบายมากเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่เดี๋ยวหนูขึ้นไปนั่งให้ดูนะคะ เป็นไงคะ
โอ้โห
สวยไหมล่ะคะ หนูสวยนะคะ ไม่ใช่รถ ล้อเล่นค่ะ ไปปะเดี๋ยวมาถึงโซนสติกเกอร์นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสติกเกอร์รถด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะคะ มาเลือกที่ศูนย์ได้เลย เดี๋ยวจะมีมีพี่ๆพนักงานเซลล์นะคะ คอยต้อนรับแล้วก็บริการคุณลูกค้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถมาเลือกแล้วก็ออกแบบเองได้เลยค่ะค่ะแล้วต่อไปนะคะก็มาถึงซุ้มล้อรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถเรนเจอร์นะคะ ตัวยางนะคะด้านในนะคะแม็กนะคะ คุณลูกค้าเขาเลือกเป็นลายดอกไม้ที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ สวยใช่ไหมล่ะคะ เป็นสีดำนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะยางข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นตัวมอนสเตอร์นั่นเองค่ะ นี่นะคะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยล้ออันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเหมาะมากๆนะคะสำหรับวิ่งบนถนนลื่นนะคะ หรือเหมาะสำหรับ มากๆเลยค่ะสำหรับสายแคมปิ้งเข้าป่านะคะเพราะล้อเนี้ยมีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะ วิ่งบนถนนได้ลื่นมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหินกรวดวิ่งได้สบายมากๆเลยค่ะ ค่ะมาถึงตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นด้านหลังรถนั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะก็คือ Roll Bar Outlander นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ามาจากประเทศอเมริกาเลยนะคะ ประโยชน์ของมันนะคะก็คือว่าถ้าคุณลูกค้าคนไหนนะคะ ที่นั่งด้านหลังนะคะ กลัวตกกลัวหล่นนะคะ ก็สามารถจับได้เลยนะคะ ตัวนี้กันคนหล่นกันถ้าเกิดว่าเด็กน้อยนะคะ นั่งก็สามารถนั่งได้ค่ะ เพราะว่าเป็นที่กันไม่ให้ตกหล่นนั่นเองค่ะ มาถึงตัวนี้นะคะ ตัวที่ครอบน้ำมันนะคะ อันนี้เขาครอบแบบเป็นมาตรฐานเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ส่วนตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะ อย่างที่บอกไปด้านต้นด้านแรกคลิปนะคะ นี่ก็คือกันชนนะคะล้อนะคะก็ยังเหมือนเดิมค่ะล้อแม็กลายดอกไม้นั่นเองค่ะ มาถึงด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟนะคะ ไฟด้านข้างนะคะ เป็นตัว C นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมก่อน ไฟด้านข้างตัวด้านหลังตัวนี้นะคะ เป็นไฟด้านตัว C นั่นเองค่ะ มาถึงด้านหลังรถนะคะ อย่างที่บอกค่ะ Ford นะคะเขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็คือ Ford ด้านหลังตัวนี้นะคะ เป็นตัวอักษรแล้วก็รุ่น Ranger นั่นเองค่ะ ค่ะมาถึงตรงโซนนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นกันชนนะคะกันชนตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นตัวของ Outlander เหมือนกันนะคะ เหมือนกับด้านข้างเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ไปชมรอบรถแล้วสนใจไหมล่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวแพรก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขอฝากไว้สักนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะออกฟอร์ดจริง ๆนะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะที่ศูนย์ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะคะ จะมีพี่ๆพนักงานเซลล์ทุกคนนะคะ คอยต้อนรับแล้วก็คอยให้บริการคุณลูกค้าทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย